ช่วง Travel Tips สุดยอดคำแนะนำที่จะทำให้การเดินทางของคุณเป็นเรื่องสนุก เย้เข้าสู่ช่วง Travel Tips นะฮะ ซึ่งก็ปลายปีแบบนี้ที่เราทิ้งท้ายไว้ในเบรกเมื่อกี้นะฮะ เกี่ยวกับเรื่องแทนที่จะไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์นะฮะ ลองทำใจให้สงบไหม แล้วก็คิดแต่เรื่องดีๆนะฮะ
อืม
แล้วก็ทำสมาธิ
อืม อืม
ข้ามปีไปเลยนี่
อื
ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะทำแล้ว
ม อืมจริงค่ะ
นะฮะ
เพราะว่าคือน่าดีใจนะ เพราะฝ้ายอะไปตั้งแต่ประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วอะซันติก้า
อ่าฮะ
ซันติก้ากี่ปีละหกปีปะ
น่าจะประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้น
ประมาณนั้นอะคือจำได้ว่าตอนนั้นอะสวดมนต์อยู่วัดพระรามเก้าแล้วก็ได้ยินเสียงแบบหวออะแบบเอ้ย
อืม อืมหวอไปเรื่อยๆเลยนะ
ไปเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้คิดอะไรพอออกมาแล้วถึงได้รู้อะไรอย่างเงี้ยก็หลังจากวันนั้นน่ะที่วันนั้นเป็นปีแรกที่ไฟเข้าวัดแล้วสวดมนต์ข้ามปีนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ไปมีปีที่แล้วที่ไม่ได้ไปเพราะทำงาน
ครับ ครับ
ก็รู้สึกว่าคนเยอะขึ้น
ครับ
เยอะขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นเรื่อยๆทีนี้ก็ถ้าสมมติใครยังไม่เคยเริ่ม
ครับ
ยังไม่สายค่ะทำได้เสมอเลยนะคะลองดูก็แล้วกันมาสวดมนต์ข้ามปีกันนะคะเพราะว่าทางกรุงเทพมหานครคือประเทศไทยเลยแหละเขาก็เหมือนสนับสนุนสสสนะ
ใช่ครับ
สนับสนุนให้คนเนี่ยสวดมนต์ข้ามปีกันก็มีกิจกรรมกันหลายๆจังหวัดหลายๆที่เลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ
นะคะและทีนี้เขาก็มีการสำรวจความนิยมของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ข้ามมา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาว่าวัดไหนที่คนแบบปลาบปลื้มมากที่สุดโดยที่เขาวัดจากการจัดกิจกรรมใช่ไหมแล้วก็จำนวนประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรม
แน่นอน ใช่ครับ ใช่ครับ พบว่านะฮะก็มี สิบ วัดครับที่ได้รับความนิยมนะฮะ เดี๋ยวเรามาไล่ให้ฟังกันนะครับว่ามีวัดอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
เริ่มจากที่อันดับหนึ่งครับ วัดปากน้ำนะฮะภาษีเจริญกรุงเทพครับผม
ค่ะแล้วก็วัดสะเกตที่กรุงเทพนะคะ
ใช่ครับ วัดที่สามนะฮะวัดเทวราชกุญชรกรุงเทพครับ
วัดที่สี่ค่ะวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือว่าวัดโพนะคะกรุงเทพค่ะ
ครับ แล้วก็มีวัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมครับ
แล้วก็วัดพระมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชอันนี้อันดับที่หกนะคะ
เย่อันดับที่เจ็ดนะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะวัดอันดับที่แปดค่ะวัดพระธาตุศรีจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
อ่าอันดับเก้านะครับอยู่ที่จังหวัดสระบุรีครับกับวัดพระพุทธบาทครับ
อันดับที่สิบนะคะวัดพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมนี่ถ้าดูดีๆนะอย่างวัดพระธาตุศรีจอมทองเนี่ยเป็นวัดประจำปีเกิดของพี่ฝ้ายเลย
อ่าฮะ อืม
เออวัดพระธาตุพนมก็เป็นพระธาตุประจำปีเกิดมีหลายๆที่เลยอันนี้เราไปร่วมด้วยช่วยกันได้ทีนี้สำหรับใครที่บ้านไม่อยู่ใกล้ๆกับสิบวัดที่บอกมา
ครับ ครับ
คือเอาจริงๆฝ้ายว่ามีทุกวัดแหละวันนี้ไปทำบุญที่ What's up man
วัดวัดเสมียน
อ่า
What's up man นะอ๋อเออเนียนเนียน
เออไปทำบุญที่วัดเสมียนนาร
คีรับ
นะคะเขาก็มีขึ้นป้ายแล้วว่าแบบเหมือนเชิญชวนมาร่วมการสวดมนต์ข้ามปีไฟว่าปีนี้เข้าวัดไหนก็ได้
ครับ ครับ
มีอยู่ปีหนึ่งไปวัดวัดปทุมโหคนแน่นนะล้นหลามมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองดูก็แล้วกันค่ะจริงๆเขาบอกว่ากิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนี้นะวัดส่วนกลางเนี่ยจะมีทั้งหมดสองร้อยสิบหกแห่งก็
อืม ครับ อืม
ครอบคลุมทุกจังหวัดนะ
คือเขามีมติแล้วว่าถ้าให้ทุกวัดนะฮะมีกิจกรรมเอ่อสวดมนต์ข้ามปี
ใช่ ใช่ อ่าก็คือแล้ววัดในภูมิภาคอีก
ครับ
สี่พันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แห่ง
ครับผม
ที่จะมีการเหมือนแบบจัดงานนะคะแล้วก็ส่วนของกรมการศาสนาสำหรับกรุงเทพมหานครใครที่มากรุงเทพมหานครนะคะลองตั้งใจฟังดีๆว่ามีวัดอะไรที่เขามีแบบเหมือนจัดงานแบบยิ่งใหญ่อลังการบ้างแต่จริงๆเท่าที่ไฟดูนะวัดที่ไฟไปก็ไม่ได้อยู่ในนี้
อืม ครับ อืม
เอออันนี้เหมือนเขาคงมีพิธีมีอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วก็กรุงเทพมหานครก็มีที่ท้องสนามหลวงอีกเออไปได้มีอยู่ปีหนึ่งเคยไปท้องสนามหลวงเริ่มกันเลยดีกว่าวัดแรกค่ะวัดอรุณราชวรารามค่ะ
ครับครับ อืม ครับ ครับวัดที่สองนะฮะวัดปากน้ำภาษีเจริญครับ
วัดอรุณเนี่ยไปตอนคืนสวยมากเลยนะพูดเลยวัดที่สามค่ะวัดบวรนิเวศวิหารค่ะวัดที่สี่ค่ะวัดสุทัศน์เทวราราม
อืม ครับ ครับ
วัดที่ห้าวัดยานนาวานะคะแล้วก็วัดไตรมิตรวิทยารามวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดปทุมวนารามวัดราชาธิวาสวัดชนะสงครามวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามแล้วก็วัดสะเกตนะคะ
ครับผม ครับ ใช่ครับ
วัดชนะสงครามก็ดีนะ
อืม
ไปแล้วแบบจะได้ชนะศัตรู
เหรอ
อ้าวเขาเขาก็วัดวัดชนะสงครามไง
วัดชนะสงครามเออชื่อก็บอกแล้วเนาะ
เอ อ ใช
นี่่
นะก็ลองดูก็แล้วกันค่ะวัดราชาธิวาสเมื่อกี้ที่เห็นเห็นรูปกันไปนะคะ
ครับ
บอกเลยว่าก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่แบบคือเคยไปแล้วก็เหมือนให้อาหารปลาอะไรอย่างเงี้ยทำบุญไปด้วยดีนะจริงๆไฟว่าไปวัดไหนก็ได้ภูเขาทองไม่แน่ใจว่ายังไงแต่ก็น่าจะมีงานเหมือนกันนะ
อืม ใช่ครับก็น่าจะมีนะครับ
อืมอืมลองดูแล้วกันนะคะ
แน่นอนครับ อื้อฮือ
ใกล้วัดไหนก็ไปวัดนั้นอย่างฝ้ายวัดพระรามเก้าก็มีเคยไป
วัดพระรามเก้าอืม
ท้องสนามหลวง
อืม
ก็ก็ไปได้
ใช่
ปีนี้จะมีเพื่อนสวดมนต์เยอะเลยแหละ
<laughs> ใช่นะครับก็ลองลอง
<laughs> เออ
plan กันดู
ลอง plan ดูว่าเออใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นค่ะหรือถ้าสมมติว่าไม่ได้ใกล้นะเอาจริงนะสวดมนต์อยู่บ้านยังได้เลย
ใช่ครับ จริงถูกต้องถูกต้อง
ถูกป่ะทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ
ทุกอย่างอยู่ที่ใจถ้ารู้สึกไม่ได้สะดวกหรือว่า
อืม อืม
อึดอัดหรือหรือหรือมีมี
มีธุระ
ธุระอะไรบางอย่างนะครับมันอยู่ที่ใจเนี่ยแหละครับก็ลองกันดูนะโอเค
อืม อืม yeah เออนะก็ลองดูก็แล้วกันนะคะแล้วก็เขาบอกว่าสำหรับใครที่มีเพื่อนเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไม่ต้องกลัวเลยค่ะเพราะว่าคือเหมือนกับเขามีการแจกจ่ายแผ่นพับสวดมนต์ข้ามปีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็ภาษาจีนคือให้ครบทุกภาษาเลยแล้วก็กรมการศาสนาได้ขอความร่วมมือไปยังสถานเอกอัครราชทูตแล้วก็สถานทูตต่างๆรวมถึงสถานกงสุลไทยในต่างแดนสถานทูตสถานกงสุลของต่างประเทศประจำประเทศไทยทุกแห่งเลยค่ะเผยแพร่กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนี้นะคะพร้อมๆกับเชิญชวนนักท่องเที่ยวด้วยถ้าสมมติว่าเราแบบพอจะแบบ
<chuckles> ครับ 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 อืม ครับ อื้อฮือ
speak English หรือแบบว่า ขมงชงเช้งภาษาจีนได้
ขมงชงเช้ง
เออไม่ไม่รู้จะพูดว่าไงภาษาจีนไง speak English ก็ยังพอได้ใช่ป่ะ
<laughs> เออ ใช่ภาษาจีน อา
สำหรับใครพูดภาษาจีนได้อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบภาษาญี่ปุ่น
是ครับ
ภาษาแบบอินเดีย ภาษาอะไรก็ตามแต่นะคะ
อืม
มีเราเห็นนักท่องเที่ยวมาก็แนะนำเขาหน่อยละกันก็อาจจะแบบว่าไม่คุ้นชิน
ใช่ครับ อืม
ก็ได้
จริงครับ
ทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะ
แน่นอนนะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆ
ค่ะ
ที่เรามาอัปเดตให้ฟังกันนะฮะในช่วงของ
ใช่
Travel Tips นั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราไปพักกันก่อน
อืม
และใครนะที่รู้สึกว่า
ค่ะ
โอ้โหรู้สึกรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอยาก
ท้อแท
feel good กันห้น่อยนะฮะ
อืม
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเลยครับเพราะว่าช่วง
อืม
Feel Good กำลังจะมานะฮะ เรามี
มันเลิศมากด้วย
คลิปดีๆ มาให้ดูแน่นอนครับ จะเป็นคลิปอะไรจะสนุกแค่ไหน Feel Good แค่ไหน สักครู่เดียวครับ